สวัสดีครับผมพายไม่ชิน Channel ครับผม วันนี้เราก็มาย้ายเครื่องจักรกันนะครับ ย้ายก้อนน้ำหนักออกไปก่อนนะครับผม หลังจากกดเสาเข็มต้นสุดท้ายเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่หน้างานนะครับฝนตกมานะครับผม เหยียบดินเละอย่างนี้ครับผมแต่ก็โชคดีครับ กดเป็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่รถเทรลเลอร์ก็มาเอาก้อนน้ำหนักไปบางส่วนแล้วนะครับ ไป4เที่ยวแล้วนะครับผมรอขนย้ายก็จะเป็น9+1นะครับผมเทรลเลอร์9คันนะครับ กับ low bed เป็น9+1นะครับ อันนี้ก็ที่มันแคบนะครับผมก็แย่ท้ายมาตรงนี้เนี่ยตรงผมปูแผ่นให้นะครับนี่ครับผม ต้นสุดท้ายของโครงการเนี่ยเป็น F1 นะครับ เป็นเข็มรับบันไดหนีไฟนะครับผม กดท้ายก็บางต้นก็จมบางต้นก็โผล่นะครับ ก็เป็นธรรมดาครับผม ก็ประมาณนี้ครับโอเคครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจและรับความรู้จากคลิปวิดีโอกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็พอสังเกตเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีโชคดีครับผม